สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิตติมา สุขนาบูลย์ รหัส ห้าศูนย์ศูนย์หกห้าหนึ่ง วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการแพทย์ เกี่ยวกับการส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน ERCP Endoscopic Retrograde Cholangio Pancreatography การส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน เป็นการส่องกล้องตรวจและรักษาโรคระบบทางเดินน้ำดีและตับอ่อน โดยการฉีดสี Contrast Media เพื่อแสดงภาพถ่ายรังสี ซึ่งช่วยในการวินิจฉัยและรักษาภาวะที่เรียกว่าดีซ่าน อันเกิดจากท่อทางเดินน้ำดีอุดตัน หรืออาการปวดท้อง เนื่องจากความผิดปกติของท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน ERCP มีประโยชน์ในการช่วยวินิจฉัยและรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบท่อน้ำดีและตับอ่อน เช่น ถ้ามีการอุดตันในท่อน้ำดีจากก้อนนิ่ว เนื้องอก พังผืด หรือเกิดการตีบแคบของท่อน้ำดี เนื่องจากสาเหตุอื่นๆ หรือมีการอุดตันของท่อตับอ่อน เนื่องจากนิ่ว เนื้องอก เฉพาะในกรณีที่มีตับอ่อนอักเสบ เนื่องจากนิ่วในท่อน้ำดีอุดตันที่พบบริเวณรูเปิดร่วมของท่อน้ำดีและตับอ่อน การส่องกล้องตรวจทางเดินน้ำดีทำได้โดย วิธีการส่องกล้องติดหลอดไฟขนาดเล็ก เข้าไปทางปาก ผ่านหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้น จนถึงท่อเปิดของน้ำดีในลำไส้เล็กแล้ว ฉีดสารทึบแสงและถ่ายภาพเอ็กซเรย์ไว้ เพื่อตรวจหาความผิดปกติของท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อน และรักษาการอุดตันของท่อทางเดินน้ำดี หรือท่อตับอ่อน โดยใส่ท่อระบายน้ำดีเอาไว้ ค่ะ ในส่วนของข้อดีของ ERCP นะคะ คือ หนึ่ง อาการเจ็บปวดจากการตรวจมีน้อย สอง ระยะเวลาที่ต้องลองรักษาตัวในโรงพยาบาล เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันหลังการตรวจนะคะ สาม สามารถกลับไปทำงานหลังการรักษาได้เร็วกว่า สี่ ไม่มีรอยแผลผ่าตัดที่บริเวณหน้าท้อง ค่ะ สำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ